โอเคนะครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมเหมือนเดิม Ninenext นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นแวนนะครับแบบ Erez นะครับผมก็คือฮีโร่แวนนะครับในการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตมากๆนะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เล่นได้โดดเด่นนะครับก็คือ Erez นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นนะครับแวนนะครับตาม Erez กันนะครับคือแวนผมนี่เล่นใน rank ไม่ถึงสิบเกมเลยนะเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะเล่นตามแล้วมันจะสยองขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแวนแบบ Erez โดยแบบเล่นออกของแบบตาม Erez นะครับว่าการที่เราออกของตามนักแข่งเนี่ยเราจะสามารถเก่งแบบนักแข่งได้ไหมนะครับแต่ว่าไม่รวมถึงการยืนหรือว่าการจ่าย damage นี่เราต้องเล่นเอาเองของเราเลยนะครับในการแข่งขันนะครับผมไอเทมที่ Erez ออกเนี่ยแตกต่างกันไม่ซ้ำกันทุกเกมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราพากันไปดูเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกมที่แบบอ่าทารอนเจอแฟตวูฟก็คือแมตช์แรกนะครับก็คือ Erez เนี่ยออกไอเทมดูดิออกเป็นอ่ารองเท้ากันซีซีนะครับแล้วก็ออกเป็นทารอนนะครับแล้วก็มีไอตัวโค้งจักรเล็กนะครับแล้วก็มีคีนะครับแล้วก็ออกมาเป็นตัวของกันเวทนะแล้วก็ตีไวในเกมเจอกับ เอ จี พี น่าจะยังไม่ผิดนะครับอันนี้ออกเป็นรองเท้าตีไวนะครับทารอนแล้วก็โบเคนนะครับเป็นตัวของไกอาแล้วก็อ่ามอร์นิ่งสตาร์นั่นเองก็อันนี้เป็นเซตที่เจอกับ เอ จี พี นะครับต่อมานะครับนี่ก็คือเซตที่เล่นกับเบคอนล่าสุดนั่นเองก็คือเป็นตัวของแวนนะครับอันนี้ก็ออกทารอนเหมือนกันแต่ว่าออกเป็นรองเท้ากันซีซีแล้วก็มีตัวของทอยแล้วก็ตัวของไอ้ธนูตีไกลแล้วก็เป็นมุลามาสะนะครับก็ไอเทมแต่ละเกมมันก็จะแตกต่างกันเพราะว่าตามสถานการณ์นั่นเองนะครับอย่างเช่นเกมนี้เหมือนน่าจะเอาธนูมายิงตัวของมาลอดนั่นเองนะครับหรือเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ความคิดนักแข่งนะเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นนะครับโดยเอาเซตนี้นะครับไปเล่นดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับเซตไอเทมเล่นตามนักแข่งก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นเกม rank Supreme ต้นๆเหมือนเดิมนะครับเกมนี้เราก็เจอเป็นตัวของลอเรีย offlane ด้วยนะครับก็เจอยูเอะแล้วก็ตัวนาคอสนั่นเองนะครับเจอกบอีกหนึ่งตัวนะครับเกมนี้เราเล่นเป็นแวนนะครับแล้วก็มีเฮเลนด้วยนะครับใน rank นะครับผมก็เกมนี้เป็นผมกดมาโซโล่นะครับก็คือไม่มีเกมไหนไม่โซโล่หรอกเออเป็นแวนเกมที่แบบไม่ค่อยได้เล่นใน rank เท่าไหร่นะครับก็คือแวนใน rank เนี่ยอันนี้น่าจะตาที่สิบเอ็ดนะครับผมกรอบนี่ยังไม่ตันเลยนะเท่าที่เห็นเมื่อกี้นะโอเคก็เกมนี้เราเจอเป็นตัวของอ่าทอนนั่นเองนะครับมันดูกันว่าเราจะฮาหรือว่าจะไม่ฮาเจอในพุ่มเราก็ตอดไปสักนิดนึงนะครับตอนก็เจ็บนะอ่าเขามาอีกผมก็ตอดอีก ก็เจ็บอีกเอาแล้วกบมายังไง flicker หลบกันไปสักเล็กน้อยนี่ไง กะจังหวะถูกไงโอเคแล้วก็ตี creep ไปครับเอาแล้วรอเลี้ยวมาบนสามมาจังหวะนี้เราก็ตี creep ไปตีเรื่อยๆครับผม มีอะไรให้ตีแล้วก็ตีนะครับเล่นแวนมีเฮเลนผมก็จะเล่นเอาห้าวสักหน่อยนะครับโอเคแล้วก็ตีไปเหมือนเพื่อนจะมีกบนั่นไงว่าแล้วคิดว่าในพุ่มน่าจะมีกบผมก็วิ่งใส่เลยนะครับไม่รู้ว่าทำไมจะวิ่งใส่เล่นแวนแล้วก็เล่นห้าวๆสักหน่อยนะครับชิ้นแรกออกเป็นทารอนนั่นเองนะครับเป็นทารอนที่ออกทุกเกมอยู่แล้วนะครับสำหรับอีเลสนะครับเขาออกทารอนทุกเกมอ้าวเดี๋ยวรวบอีกละโอเคแล้วก็ตีส่วนไปสักนิดนึงนะครับให้รวมเขาเจ็บนะครับแล้วเหมือนทอนจะไม่กล้าเดินออกมาเลยนะครับอยู่พุ่มบนตลอดโอเคแล้วก็เล่นเล่นไปนะครับตีตี ตีไป โอ้โหแล้วนาคอสมา ไม่รอดดิครับ <laughs> จังหวะนี้ <laughs> ไม่ได้ดูไอ้นี่เลยนะครับ ไม่ดู timing ป่าอะไรเลยเล่นอย่างเดียวนะครับบอกเลยว่ามันจะฮานั่นเองนะครับผมเกิดมาใหม่ก็มาช่วยเพื่อนตีตัวของมังกรสักนิดนึงนะครับแล้วเหมือนตัวของ ลอเลี้ยวจะมาลำนะแล้วก็ตีไปตีไปตีไปโอเคเรียบร้อยนะครับลอเลี้ยวยืนนานพอสมควรนะคาลอเลี้ยวเสร็จเราก็จะฟาร์ม creep เหมือนเดิมนะครับอยู่เลนบนเราคือตัวของแวนเนี่ยคนที่เล่นปกติเขาจะไถป้อมกันใช่ไหมอันนี้ผมยังไม่ได้เลือดป้อมเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผมมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับโอเคแล้วตัวกบนี่รวบจังเลยนะแล้วตัวของหยานจบล่างนะครับเกมนี้ก็เลนบนเราก็จะเหงาๆสักหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆเล่นค่อยๆตอดไปนะครับเกมนี้แล้วฟอร์เรนออกรองเท้าลด cooldown เลยนะครับผมโหดจ้าแล้วก็ตีตัวของแวนการ์ดไปนะครับไม่มีอะไรมากเกมนี้ทอดนี่เล่นยากอยู่แล้วนะเอารวบอีกแล้ว ก็ แล้วก็สวนไปได้เจ็บอยู่นะฝั่งนู้นแต่เราก็เกือบตายครับ flicker ออกเลยจังนี้รอดหรือเปล่ากลับมาใหม่นะครับเหมือนเดิมตี creep นะครับยังไม่ได้ป้อมเลือดป้อมสักนิดนึงเลยนะเพราะว่าหยานจบล่างด้วยนะครับคือถ้าหยานมาเล่นด้วยนี่ก็น่าจะโหดอยู่พอสมควรแล้วเราเลี้ยวเปิดลำอย่างนี้เราก็ไม่รอดอีกครับทั้งลำทั้งรวบไปจะรอดกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ก็เพิ่งกลับก็ได้กลับบ่อยอีกแล้วนะโอเคแล้วก็มาตี creep เหมือนเดิมครับเกมนี้ลาน่าน่าจะได้ออกทอยนะครับเพราะว่าเจอเวทสองตัวนะโอเคเลนกลางเหมือนจะมีประเด็นนะครับผมก็ค่อยๆเล่นไปตี creep ตี creep ตีคนไปเอาแล้วทอนตายได้ไงวะน่ะโอเคตีลอเลี้ยวไปเจ็บอยู่นะลอเลี้ยวเราก็ต้องสลับนะครับเพราะว่าเลนบนเราแตกแล้วนะครับก่อนจะสลับก็ตีตัวของมังกรนิดนึงนะโอเคผมก็ออกเป็นตัวของกันเวทเล็กมาก่อนนะครับก็มาเคลียร์กลางกันเหมือนเดิมเพราะว่าอ่าฟอร์เรนได้ล่างแล้วนั่นเองนะครับจังหวะนี้ขอไปเคลียร์ creep ก่อนละกันเหมือนเพื่อนจะตีว่าเอามังกรนะครับแต่ว่าเราขอตังก่อนละกันเดี๋ยว creep มันเสียฟรีนะค่อยไปช่วยเพื่อนแล้วตรงกลางไม่มีคนเคลียร์นะครับเราก็ต้องรีบตีมังกรตัวนี้นะครับตายยากสักหน่อยนะเพราะว่าติด curse แล้วก็มาตรงกลางได้แล้วโดนรวบจังหวะนี้ flick ออกกด flick ไม่ติดนะครับติดซีซีเอาแล้วเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับยังไงจังหวะนี้รอเลี้ยวมาจะมาเล่นใส่ผมนะครับกระโดดตีไปเรียบร้อยหิวจ้าดรอเลี้ยวแวนนี่ก็เล่นเพลินเหมือนกันนะครับก็ตีตีอย่างเดียวอะเออฮีโร่ตัวนี้เราได้กันเวทมาแล้วก็จะออกเป็นเจาะเกาะเล็กนะครับตามอีเลสนั่นเองนะครับเกมนี้อย่าลืมนะเล่นตามอีเลสนะครับ <laughs> เรามีตัวของเฮเลนอยู่นะครับเหมือนเกมนี้จะมีไฟหรือเปล่า โอเคเอา flicker ออกนะครับรอดนั่นเองนะครับกลับบ้านรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับแผนการไถป้อมยังไม่สำเร็จนะโอเคผมจะเอาเป็นตัวของมุลาเลยนะครับตามสไตล์อีเลสนั่นเองนะครับเอาค่อยๆเล่นไปนะครับแล้วรอเลี้ยวเหมือนจะอยากเล่นนะครับผมก็ตีไปจังหวะนี้ได้หนึ่งตัวรอเลี้ยวแล้วกบจะมารวบหรือเปล่าเลนล่างนะครับตัวของฟอร์เรนกับนาคอสกำลังดวลกัน หนึ่งหนึ่ง นะแล้วตัวฟอร์เรนเก็บนาคอสไปได้ครับเอ๊แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนะทีมเราได้สองตัวฝั่งตรงข้ามเป็นลอเรีย offlane ด้วยนะครับมันทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะถ้าเกมตามอ่ะโอเคแล้วก็ฟาร์มฟาร์ม creep ไปนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าแวนมันเล่นยังไงครับผมก็ค่อยๆเล่นไปตามสไตล์มั่วทรงนะครับจังหวะนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมาเอามังกรนะนาทีที่เก้านาทีที่แปดนี่ไปเอาไอ้ dark ดีกว่านะเออโอเคแล้วก็ตีกลางไปแล้วเพื่อนไปเก็บตัวของทอนได้นะครับตามสไตล์ของแวนนะครับมาเอาป้อมกลางเออขอให้ได้สักป้อมก่อนในวันนี้ตีป้อมไปครับโอเคได้หนึ่งป้อมนะโอเคแล้วก็ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตีป้อมรัวๆเมื่อกี้ตัวของอายูเอเกือบตายเหมือนกันนะโดนผมซอยซอยยับเขเราได้ตัวของมูลามาแล้วนะครับผมจะขึ้นเป็นทอยนั่นเองนะครับเอามากันลอเลี้ยวกับยูเอนะครับเวลาเขาตอดเขาอะไรนะได้ป้อมกลางเสร็จเราก็จะมาตีตัวของ Dark Slayer ต่อนะครับแวนนี่เอา Object ได้เร็วอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับเหมือนพอๆกับป้อมเลยนะครับแต่อันนี้มันติด curse นั่นเองนะครับก็จะเอาช้าหน่อยนะโอเคแล้วก็ตีตีไปนะครับเลนบนพอเลนน่าจะไหวกับนาคอสอยู่นะครับเพราะว่าโซโล่ไปแล้วเมื่อกี้กบนี่จ้องจะรวบไปอย่างเดียวเลย <laughs> โดนกบเล่นงานไปสองรอบแล้วนะครับไม่ใช่สองรอบหลายรอบแล้วมาตีบูสักหน่อยนะครับแต่เพื่อนไม่ให้นะครับผมไม่มีมานาเล่นแล้วกำลังจะ warp อยู่ดีๆครับผมคอนสไลด์หน้าเข้ามานะครับผมก็ flicker เข้าไปเล่นเลยนะครับ flicker ตามเลยจังหวะนี้แต่ว่าโดนนาคอสปาดนะแต่ว่าเพื่อนน่าจะได้สองตัวหรือเปล่านี่ไงก็คุ้มค่าอยู่นะครับ carry แลกกับ carry ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ปาดโอเคเกิดมาใหม่นะครับก็มาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะก็จะไปเอาป้อมล่างนั่นเองนะครับเกมนี้เหมือนจะเล่นเกมนี้ที่เหมือนมันเล่นง่ายๆเนี่ยเพราะอ๋อนี่ไงโดนรวบ เดี๋ยววันนี้ผมตีไงผมซอยเรื่อยๆผมตี คิวสองเรียบร้อยรอเลี้ยวตายนะครับแล้วผมไม่ออกนะครับกลัวติรอเลี้ยวระเบิด <laughs> รอเฮเลนมาฮิวก่อนนะครับโอเคแล้วผมจะเอาป้อมล่างต่อนะครับตีไปตีป้อมตีป้อมเรียบร้อยได้เกือบได้หมดแล้วนะครับป้อมฝั่งตรงข้ามเหลืออยู่สามป้อมนะเหลือบาแหลกทั้งสามป้อมนะครับตอนนี้ผมอยากได้ป้อมล่างนะเพราะว่า ฮีโร่ฝั่งตัวไม่ครบนะครับ Valhein มาตันแล้วผมโดนดูดไงผมไม่รอดนะ <laughs> แต่วันนี้ผมแบบเหมือนจัดนะครับแต่ว่าอ่าพอเล่นได้อยู่นะเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปให้กบดูดเฉยนะครับให้กบรวบเกิดมาใหม่อีกแล้วนะครับไม่รู้ว่ากลับบ้านรอบที่เท่าไหร่แล้วนะก็เพื่อนตายไปสองตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการหาตังกันก่อนนะครับรอเพื่อนๆมีอะไรดีแล้วก็ตีไปนะครับโอเคแล้วเหมือนยานจะเล่นกับตัวของฟอร์เรนอยู่ตรงนั้นยังไงโอเคน่าจะตามไม่ทันหรือเปล่าก็เอา creep ดีกว่าครับผมเล่น carry แล้วก็ต้องรวยนะแล้วหยานโดนรวบนะครับไม่รอดเราก็ต้อง save นะจังหวะนี้รอไปเล่น Dark อยู่ข้างล่างดีกว่านะครับเพราะว่า Dark จะเกิดนะครับแล้วหยานน่าจะเกิดทันอยู่นะ แล้วโดนฟิกรวบครับผมผมก็ตีสวนเลยนะครับ จังหวะนี้ผมจะสวนผมตีกด กดธนูตีจะตายหมด แล้วรอเลี้ยวตัวสุดท้ายเลือดเหลือนิดเดียว เขาจะสวนหรือเปล่าผมก็ตีไปเรียบร้อยเก็บไปสองเป็นไงจังหวะนี้ผมจะสวนเหมือนจะกลับบ้านนะแต่เฮเลนบอกว่าไม่ต้องกลับนะผมก็เลยไม่กลับเนี่ยความโกงของธนูนะครับมันยิงได้ไกลเกินกว่าระยะนะครับแล้วเมื่อกี้ทอนเขาแบบมายืน ulti แบบเปลี่ยวๆพอดีนะครับก็เลยผมซอยไปจากนี้ก็มาเอา Dark นะครับตาม step และสตังเพราะฝั่งตรงข้ามตายไปสองนะได้ Dark เสร็จนะครับเราก็ไปเคลียร์กลางกันสักนิดนึงนะเราก็มาจอแจ้ตรงกลางนี่แหละไม่มีอะไรมากโอเคแล้วก็เชิงเชิงกันอยู่นะครับจังหวะนี้แล้วตัวของนาคอสเข้ามาเจ็บฟรีนะครับโดนลิเลน่าไปฟอร์เรนไปนู่นแล้วนะครับโอเคผมก็พยายามตามเพื่อนไปเล่นอยู่นะแล้วตัวของแวนการ์ดมาโผล่ตรงกลางนะครับหนึ่งตัวผมก็เข้าไปเล่นเลยนะครับเข้าไปค่อยค่อยๆเล่นค่อยๆตีนะครับตีไปกดกดธนูครับตีทอนนะครับนี่ไงระยะมันถึงนะครับระยะมันไกลพอนะครับเซอร์ไพรส์ระยะฝ่ายตรงข้ามได้นะแล้วจังหวะนี้เพื่อนเหมือนจะเล่นต่อนะครับแวนการ์ดมาอีกหนึ่งตัวก็จะผมก็จะเล่นตัวนี้เลยนะแล้วก็จบเกมได้เลยนะครับแล้วแวนอ่าแล้วก็ฟอร์เรนเข้าไปลำแล้วนะครับเก็บตัวของลอเรียวมาได้นะครับผมเดินขึ้นหน้าเลยนะ ตีตัวของนาคอตายไปนะครับโดนรวบจังหวะนี้แวนการ์ดตัวนี้ยังไม่ตายนะครับก็ fight ต่อได้นะครับจังหวะนี้ยังไงผมตีป้อมแล้วนะครับอยากจบเกมตีป้อมหิวดาวตีป้อมเรียบร้อยก็จบไปได้นะครับสำหรับเกมเกมนี้นั่นเองนะครับก็เป็นเกมที่ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเลือกฮีโร่มาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับรอเรียก offlane กับทอนนะครับเจอแวนก็ไปนะครับแวนผมนี่ดูโล่ดียังไม่ตันเลยก็เป็นดาวที่หกสิบห้านั่นเองนะครับอ๋อได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยขนาดเล่นไม่เล่นไม่เป็นนะเนี่ย main แวนก็จะพึ่งกำหมัดนะครับเห็นคลิปนี้ damage เยอะสุดเลยนะครับ damage สามสิบห้านะครับผม เข้า fight ก็เยอะสุดด้วยแล้วก็รับความเสียหายก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้การออกไอเทมแบบ Erez นั่นเองนะครับก็เอาไปเล่นตามกันได้นะครับการออกไอเทมเนี่ยมันแบบแล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าจะออกอะไรนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นด้วยโอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็กราบสวัสดีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม